ครับ สวัสดีครับ พีวีธงชัยแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ มานำเสนอรถตัดหญ้ากรีนนะครับ เป็นรถตัดหญ้าสนามสนามกอล์ฟสนามฟุตบอลหญ้าเรียบ เป็น joh deer นะครับ เป็น joh deer เครื่องยนต์เบนซินสองสูบ ตัดหญ้ากรีนนะครับ น่าจะ ใกล้เสร็จแล้วครับ เหลือซีลอยู่ตัวหนึ่งเหลือซีลซีลอยู่ตัวหนึ่งเปลี่ยนซีลอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่เครื่องยนต์ติดหมดแล้วครับ เดี๋ยวจะ ให้สมาชิกได้ ฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อนนะ รถคันนี้เรามีรถอ่ารุ่นนี้เรามีอยู่สองคัน นะครับ เอาเข้ามาแล้วอยู่สองคันนะครับ อันนี้เป็นคันแรกเพิ่ง เช็คแล้วอะไรแล้ว เครื่องติดแล้วขาดซีลซีลไฮดรอลิก ตัวหนึ่งนะครับอ่ะสตาร์ทเครื่อง อ่า อ่ะเครื่องติดแล้วนะครับ เครื่องติดแล้วเดี๋ยว พอดีวันนี้กลางคืน เลยไม่ได้ มีที่รีวิว ให้ฟังเสียงเครื่องเครื่องนิ่มๆเครื่องนิ่มๆนะครับ เครื่องนิ่มๆตัดหญ้ากรีนนะครับหญ้ากรีนสนามบอลสนามกอล์ฟนะครับ มีที่ อ่ามีที่เก็บหญ้าด้วยครับแต่ยังไม่ได้ประกอบนะครับรอให้มันเรียบร้อยแล้วจะประกอบที่เก็บหญ้าด้านหลังนะครับ สนใจสอบถามนะครับ ศูนย์ หก สอง สอง สี่ เก้า ห้า สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ หก สอง สอง สี่ เก้า ห้า สอง เก้า เจ็ด รถเบนซินนะครับ เครื่องยนต์เบนซิน สองสูบ joh deer นะมีอยู่สองคัน ราคา หกหมื่นห้าพัน บาท หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้ากลางวันเดี๋ยวจะ ลองตัดให้ดูพอดีเป็นนี้กลางคืนเพิ่งเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ